เป็นเสียงน้อยออก บ่ได้ออก ห่วยแต่เดือนพฤศจิกาทายคนห้องก็ออกมา เที่ยสอง ท่านได้หมานดอกแต่ว่ามื้อนี้นกเข้าแล้วมื้อเสียงมันคู่ สามยก สามสี่ยก นกป่าก็คู่มิด ว่ามันถึกแล้วล่ะถึก ใส่ไปต้น พุ่มๆลอกกกแห้งๆนกป่าบินมาจับกกแห้งๆกกกุงแห้ง มันเหลียวเห็นมันเหียกใส่โดดลงมา ลงมามาสู่กันอยู่คราวหนึ่งมิด ถึกแล้วล่ะไปเบิ่งกัน ว่าสิ เสียงซ้ำกันเสียงนกนกเสียงน้อยซ้ำกัน นกตอก คู่สามสี่เทื่อ ไปเบิ่งกันบัด มันนกต่ออยู่ เสียงน้อยมันลงตะโดดแล้วมันบ่ใครขันแต่ว่าอยู่เรือนน่ะบ่ขันจักเทื่อเลยออกมาลองเบิ่ง บ่คู่บ่หยังดอกนก ออกมาป่าก็เล่นดีอยู่ นกเขา คราวเดียวก็ คู่ใส่ก็โดดลงมาก็ ถือ เอาลงมาเบิ่ง โอ้ถึก เกียบเกียบบ่ถึก ถึกเงา เอ้าลงมาเบิ่งตัวตนกันบัดนี้ โอ้ งามนกตัวนี้ โอ้ถึกจำเงามับ งาม มาวนแตะหลายมือแล้วเอาบักจอมโหดมาใส่มันบ่กล้าเข้า เพิ่นน่ะมันเฮ็ดแห้งโพด พอก็บักเสียงน้อยเสียงน้อยมันบ่ใครคู่แห้งดอก คู่เหียกคู่เหียก คู่หรือเหียก นี่ แต้มที่ สิบเอ็ดสิบสองปีนี้ สำหรับปีนี้สำหรับ เอ่อตะเราเอาออกปีนี่ล่ะตะหกสามมาฮอดนี่ล่ะ เอาออกก็จากมานโลดนกตัวนี้มันมานอยู่ ปลดนกกันครับบาดนี้